สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่นะคะแล้วก็อัปเดตดาวย้ายนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ของชาวราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงจะยากนะคะ เพราะแต่ละคนก็จะมีรายละเอียดของในดวงชะตาเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน channel อาจารย์ด้วยนะ ใครชอบอ่านดวงรายวันไปติดตามจากแฟนเพจที่อาจารย์ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง LINE ID นะคะที่ขึ้นอยู่ทางด้านมุมซ้ายนี้นะคะ หรือว่าค้นหาได้จากเบอร์โทรศัพท์ 0869990483 ได้เลยสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะสำหรับดวงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขออัปเดตดาวย้ายนะคะนะแต่ละดวงแต่ละดาวนะว่าจะมีอิทธิพลต่อชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่างไรบ้างนะคะลำดับแรกเลยนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะนะเดิมทีนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะโมเมนต์นี้สถิตอยู่ที่ราศีมังกรทับลัคนาทับดาวอาทิตย์ของชาวมังกรอยู่นะคะนะเขาจะเริ่มมีการย้ายราศีนะคะนะในวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก่อนวันที่ 13 กุมภาพันธ์เนี่ยนะดาวอาทิตย์นะคะเดิมทีเป็นเจ้าเรือนภพมรณะนะคะทับลัคนาทับอาทิตย์ของคุณอยู่นะชาวมังกรหรือลัคนามังกรจะรู้สึกร่างกายไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นักนะคะอาจจะมีปัญหากับเรื่องของร้อนๆความร้อนอะไรต่างๆนะคะนะ บางคนก็อาจจะถูกของร้อนลวกนะคะนะหรือว่าบางทีก็บางคนก็อยู่ๆก็แบบตัวลุมๆมีไข้ได้ง่ายนะคะนะหรือว่ามีอาการร้อนในอะไรแบบนี้นะคะอยู่บ่อยๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ดาวอาทิตย์ทับลัคนามาจากมรณะบางคนนะคะจะเกิดอาการเรียกว่าเหมือนมีเรื่องเดือดร้อนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีเรื่องเดือดร้อนจากคนที่แบบเป็นข้าราชการนะคะนะคนในเครื่องแบบต่างๆนะคะ พอหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปแล้วนะคะดาวอาทิตย์นะคะยกออกจาก ราศีมังกรนะคะเข้าสู่ราศีกุมภพกดุมภะของคุณนะคะนะทีนี้สิ่งที่ต้องระวังนะคะชาวราศีมังกรนะจะบอกว่ามันก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็มีทั้งเรื่องที่ต้องระวังด้วยนะคะเอาเป็นเรื่องดีก่อนแล้วกันนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะจะยกเข้าไปกุมร่วมกับดาวพฤหัสนะคะนะซึ่งสถิตอยู่ที่ภพกดุมภะเนี่ยนะคะนะเรียกว่าให้คุณในเรื่องการเงินการทองอยู่แล้วมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะพอดาวอาทิตย์นะคะเขาย้ายเข้าไปนะคะกุมร่วมนะคะเท่ากับเป็นการเสริมกำลังนะคะให้ดาวพฤหัสเดิมนะคะแล้วก็ภพกดุมภะเรื่องเงินเงินทองทองของคุณเนี่ยยิ่งมีความโดดเด่นมากขึ้นไปอีกนะคะมีเรื่องของการขยายช่องทางการลงทุนนะคะนะมีช่องทางการเงินใหม่ๆเข้ามานะคะนะแล้วก็เพื่อนฝูงบางคนนะคะนะจะทำให้คุณได้เรียกว่า คือเหมือนสังคมคุณจะใหญ่ขึ้นอ่ะนะจากเดิมทีคุณอาจจะมีสังคมอยู่แค่ไม่กี่กลุ่มนะคะแล้วพอหลัง 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยนะคะคุณก็จะได้รู้จักคนใหม่ๆนะคะในสังคมใหม่ๆหน้าที่การงานแบบใหม่ๆนะคะนะเป็นไปได้นะคะว่าจะเป็นสังคมชนิดที่แบบว่าคือทั้งเห็นหน้ากันแบบตัวเป็นๆแล้วก็เป็นสังคมชนิดที่ เหมือนติดต่อกันทางออนไลน์นะคะหรือว่าเป็นสังคมแบบลับๆที่แบบบอกใครไม่ได้นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเดิมทีเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะนะคุณอาจจะได้รู้จักใครบางคนชนิดที่เป็นคนเด่นคนดังคนเก่งมากๆนะคะแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง introvert หรือว่าไม่ค่อยชอบเข้าสังคมสักเท่าไหร่นะคะนะจะเด่นอีกเรื่องนึงนะคะคือเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารลูกน้องนะคะนะหรือว่าใครที่มีโปรเจกต์ใหม่ๆระยะนี้ขึ้นมาเนี่ยหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะนะเรื่องเหล่านี้นะคะจะมีความเจริญงอกเงยมากขึ้นนะคะนะแต่ก็ต้องให้ระวังด้วยนะคะว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียเงินเสียทองโอเคละถ้ามันเป็นการเสียเงินเสียทองเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนทำอะไรอย่างพวกนี้นะคะนะก็ลอง ก่อนที่จะจ่ายเงินก่อนที่จะแบบควักเงินลงทุนนะคะคุณก็ควรที่จะแบบเรียกว่าวางแผนในเรื่องของกระแสเงินสดต่างๆเอาไว้ให้ดีนะคะ ต่อมานะคะดาวต่อมาคือดาวเกตนะคะเขาจะย้ายในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะแต่ก่อนเขาจะย้ายไปนะคะช่วงวันที่ 1 ถึง 20 กุมภาพันธ์นะคะเขาจะสถิตอยู่ที่ ราศีพฤษภนะคะภพปุตตะของคุณนะคะนะชาวมังกรหลายคนเลยทีเดียวตั้งแต่ปีใหม่จะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยค่อนข้างวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารคนเข้าคนออกนะคะนะบางคนก็แบบทำตัวดื้อๆนะคะบางคนก็พูดไม่ค่อยฟังนะคะนะบอกไปอย่างมันไปทำอีกอย่างนึงนะคะหรือว่ามีวุ่นอะไรวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์ใหม่งานใหม่เกิดขึ้นนะคะ หลังวันที่ 20 กุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะดาวเกตจะย้ายเข้ามาสู่ราศีเมษนะคะภพพันธุนะคะนะ หลังวันที่ 20 ไปนะคะชาวมังกรสิ่งที่อาจจะต้องแบบรู้สึกปวดหัววุ่นวายมากเป็นพิเศษจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภายในบ้านภายในครอบครัวนะคะนะบางคนอาจจะมีโอกาสได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างนะคะนะของสายมูอะไรบางอย่างแบบนั่งเฉยๆอยู่ๆก็มีคนเอามาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะบางคนก็อาจจะมีแผนในเรื่องของการหลังวันที่ 20อยากจะทำบุญบ้านนะคะเชิญพระมารับบาตรในบ้านนะคะนะ แล้วก็จะมีเรื่องต้องจัดการนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแบบอสังหาริมทรัพย์บ้านช่องห้องหอรถลานะคะนะช่วงวันที่ 20 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยคุณจะใช้ชีวิตกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะจะมีการซื้อขายจ่ายโอนอะไรพวกนี้นะคะนะแล้วก็จะมีชาวมังกรบางคนนะคะที่อยู่ๆก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยในที่อยู่อาศัยของเราหรือในรถของเราเนี่ยเอ๊ะมันมีอะไรที่เราไม่อาจจะเห็นได้ด้วยปลาตาเปล่าหรือเปล่าคือคุณจะรู้สึกแบบคือเซนส์ขึ้นมาได้เองอะนะคะ ต่อมานะคะคู่ดาวอังคารศุกร์นะคะจะสถิตอยู่ที่ราศีธนูนะคะกุมกันนะคะตลอดแทบจะทั้งเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียวนะคะนะคำพยากรณ์ในเรื่องนี้ก็คือชาวราศีมังกรนะคะคุณน่าจะมีโอกาสได้เข้าไปพัวพันเกี่ยวกับความรักหรือความสัมพันธ์แบบลับๆแบบเปิดเผยไม่ได้บอกใครไม่ได้นะคะประเภทที่แบบสมภารกินไก่วัดหรือบางทีก็แบบว่าความรักที่มันมีอายุต่างกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคบกันมีอะไรกันก็แบบไม่สามารถจะบอกใครได้ นะคะนะมีโอกาสที่คุณอาจจะเรียกว่ามีการเซ็นสัญญานะคะนะเข้าหุ้นลงทุนนะคะจับมือร่วมกันระหว่างกิจการนะคะแต่อาจจะเป็นกิจการที่คุณยังไม่สามารถจะเปิดเผยรายละเอียดหรือว่าต้องปิดเป็นความลับไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะดาวพุธนะคะปัจจุบันนี้นะคะเขาอยู่ที่สถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะทับลัคนาคุณเช่นกันนะคะแต่ พอหลังวันที่5กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยนะคะจากตอนแรกอะที่ดาวเขาเดินหน้าถอยหลังอยู่นะคะหลังวันที่5กุมภาพันธ์ดาวจะเดินหน้าเต็มกำลังมากขึ้นนะคะก็จะทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับการตกลงเจรจาการเซ็นสัญญาการลงนามการพูดคุยทางธุรกิจหรือใดๆพวกนี้นะคะนะจะมีความก้าวหน้าขึ้นละนะคะนะเรียกว่าคือทำไปแก้ไปอ่ะมันจะไม่ใช่แบบมันจะไม่ใช่แบบว่าติดหรือว่าสตั๊กเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะคะ โอเคเรามาอัปเดตในเรื่องของดวงจากไพ่ทาโร่กันอีกหน่อยนะคะนะไพ่ประจำตัวคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ Nine of Swords นะต้องบอกเลยว่าชาวราศีมังกรคุณเนี่ยยังไงยังไงก็ยังไม่พ้นอิทธิพลของดาวเสาร์ดาวประจำตัวที่ทับลัคนาและเดินหน้าอยู่ในราศีมังกรนะคะนะเรียกว่าแทบจะตลอดทั้งเดือนนะคือคุณจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะมักจะมีความวิตกกังวลมีความเครียดนะคะนะเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายไม่ค่อยสบายมากนักนะคะเจ็บป่วยบ่อยอะไรบ่อยการนอนการกินการขับถ่ายอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเป็นเวลาสักเท่าไหร่นักนะคะ เรื่องของเงินเงินทองทองคุณได้ไพ่ The Hermit นะคะอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสอดคล้องกับดาวเกตที่กำลังจะยกเข้ามาในภพพันธุนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้ครอบครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระเครื่องพระอะไรสักอย่างที่มันมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะคือนั่งเฉยๆก็มีคนเอามาให้นะคะนะแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกแบบอยากทำบุญมากเป็นพิเศษด้วย ต่อมานะคะภพสหัชชะนะคะคุณได้ไพ่ The Magician นะคะนะอันนี้ก็บอกเลยเหมือนกันว่าน่าจะมีโอกาสได้รู้จักกับคนใหม่ๆในแวดวงสังคมนะคะนะเป็นคนเก่งคนมีความสามารถในรูปแบบที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ภพพันธุนะคะนะ Nine of Wands นะคะโอเค ขออภัยค่ะ Knight of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าคุณกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาอะไรอยู่อาจจะมีการซื้อการขายการลงทุนการทุ่มทุนนะคะบางคนนะคะก็จะมีเรื่องของการปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกพืชนะคะนะหรือว่าคิดวางแผนช่วงเวลาวัยเกษียณว่า เดี๋ยวจะมูฟไปอยู่ต่างจังหวัดนะหรือว่าที่แปลงนี้ฉันจะปลูกนู่นปลูกนี่อยู่ในแบบช่วงวัยเกษียณอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพปุตตะคุณได้ไพ่ Balance นะคะนะก็คือ Temperance นั่นแหละนะคะ เกี่ยวกับลูกน้องเกี่ยวกับบริวารหรือว่าเกี่ยวกับลูกหลานนะคะอาจารย์มองว่ามันจะน่าจะมีเรื่องของการแบบสลับสับเปลี่ยนกำลังคนนะคะนะคนนั้นออกไปคนใหม่เข้ามาอะไรแบบนี้นะคะนะแล้วก็ต้องมีการเรียกว่าคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแผนงานหรือวิธีการทำงานที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลานะคะยังไม่ลงตัวดีนักแต่ว่ามองว่าอะไรหลายๆสิ่งเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะ ต่อมานะคะไพ่ภพอรินะคะคุณได้ไพ่ Wise Counselor นะคะนะแหมไพ่พระขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะคะ2ใบ ในวงเดียวกันในเดือนเดียวกัน ก็บอกไว้เลยนะเดือนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้ไปวัดไปทำบุญนะคะนะหรือว่าชีวิตเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางศาสนาการศึกษานะคะหรือว่าเรื่องของแบบ คดีความอะไรบางอย่างนะคะเข้ามาให้จัดการนะในช่วงเดือนนี้กุมภาพันธ์นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Three of Wands นะคะคนโสดนะอาจารย์มองว่าคุณยังไม่ได้อยากที่จะมีแฟนอะไรมากนักหรอกมีคนเข้ามาแต่ว่าคุณก็อยากจะดูดูไปก่อนหรือหาหาไปก่อนนะคะ คนที่มีคนรักอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะคะ Three of Wands นะคะดูเหมือนคุณยังไม่ค่อยพอใจกับความรักในปัจจุบันสักเท่าไหร่นักนะคะนะอาจจะมีการแบบแอบแอบแฟนนะคะนะติดต่อคนใหม่หรือว่ามีการแอบแอบดูนะคะคนอื่นๆที่เข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะ คนที่มีคนคุยนะคะ Three of Wands แบบนี้นะคะบอกว่าดูเหมือนว่าคุณเองก็ยังไม่เริ่มความสัมพันธ์กับใครอย่างจริงจังนะคะนะมีคนเข้ามาคุยคุณก็คุยคุยไว้คือคุยไว้ดูดูนะคะนะแต่ว่าก็ยังมองว่ายังไม่มี potential เท่าไหร่นักนะคะยังอยากที่จะหาไปก่อนนะคะนะหรือว่ายังหวังอยู่ว่าน่าจะมีคนที่แบบแมทช์กับเรามากกว่านี้เข้ามาอีกนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ Ten of Cups นะคะนะอันนี้เรื่องของสุขภาพร่างกายก็อย่างที่บอกไปนะคะขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยทีเดียวนะคะคุณจะมีภาวะความเครียดที่ค่อนข้างมากนะคะเครียดจากเรื่องของการงานเครียดจากเรื่องส่วนตัวนะคะแล้วก็เครียดจากเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะคุณได้ไพ่ The World นะคะนะ ชาวราศีมังกรหลายคนนะคะจะมีเรื่องของการวางแผนไปต่างประเทศไปเมืองนอกนะคะจะไปเรียนต่อหรืออาจจะเรียกว่าวางแผนอยากจะโยกย้ายละไม่อยู่ละเมืองไทยนะคะอยากจะไปตั้งตัวต่างประเทศนะคะก็จะมีข่าวดีนะคะหรือว่ามีช่องทางดีๆเข้ามาด้วยเหมือนกัน ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ Eight of Cups นะคะนะชาวราศีมังกรหลายคนจะมีเรื่องของการเดินทางโยกย้ายนะคะบางคนอาจจะเปลี่ยนงานไปเลยนะคะหรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งย้ายตำแหน่งนะคะหรือว่าจะต้องไปทำงานที่มีเรื่องของการต้องเดินทางนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่บ่อยๆนะคะนะเรียกว่าเรื่องของงานจะทำให้คุณอยู่ไม่เป็นที่เลยทีเดียวแหละนะ ต่อมานะคะขออภัยนะคะอีกนิดนึงนะคะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีมังกรต้องทำใจนะลูกค้าหรือว่าคนใกล้ชิดหรือว่าใครบางคนน่ะจะเดินออกไปจากชีวิตคุณนะคะนะซึ่งเป็นคนในแวดวงการงานนี่แหละนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะคุณได้ไพ่ release นะคะนะไพ่ release อันนี้นะคะก็คือ judgment นั่นแหละนะคะอาจารย์มองว่าชาวราศีมังกรมีโอกาสมีโชคลาภแล้วก็เป็นโชคลาภชนิดที่เรียกว่าอาจจะมาจากสิ่งเก่าๆนะคะคุณอาจจะได้มาเป็นลักษณะของของเก่าของสะสมก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินอย่างเดียวนะคะนะรวมไปจนกระทั่งถึงนะคะนะช่วงเดือนนี้นะคะชาวราศีมังกรนะไพ่สัมพันธ์กับเรื่องของแบบเรื่องของวัดเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หลายใบนะคะดาวเกตก็กำลังจะย้ายเข้าภพพันธุด้วยนะคะนะบ้านเลขที่ทะเบียนรถเลขที่ห้องเลขที่บริษัทอะไรต่างๆนะคะลองตามดูมีโอกาสที่จะเรียกว่าได้ค่าขนมกันมาอยู่บ้างแหละนะคะนะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Nine of Wands นะคะไพ่ในภพวินาศนะคะ ชาวราศีมังกรนะเรียกว่า เดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยกับเรื่องของการ ยืนขึ้นเพื่อที่จะปกปักรักษาหรือว่ายืนหยัดนะคะความคิดของตัวเองอ่ะเป็นหลักเลยทีเดียวนะคะนะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรอย่างต่างๆนะคะหลากหลายรูปแบบเนี่ยเข้ามาพร้อมๆกันนะคะแต่มองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณเหมือนแบบเคยเจอมาแล้วเคยแก้ปัญหามาแล้วนะคะนะก็เลยคิดว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจริงๆอ่ะคือคุณเป็นคนที่สามารถจัดการเรื่องของปัญหาได้ทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะคะนะแต่ว่ายังไงยังไงอ่ะมันก็ยังไม่พ้นที่จะแบบสลัดความเครียดออกไปจากหัวได้นะคะนะดังนั้นชาวราศีมังกรก็ต้องแนะนำเลยว่าคุณอาจจะต้องแบบจำเป็นแล้วล่ะนะที่จะต้องแบบแบ่งแยกเวลาพักผ่อนกับเวลางานออกจากกันให้มันชัดเจนนะคือพักก็พักจริงๆนะคะทำงานก็ทำจริงแล้วทำเสร็จแล้วก็จบแล้วก็ปิดวันแล้วก็แบบจบจ็อบกลับบ้านนะคะนะไม่งั้นนะคะคุณจะป่วยทั้งร่างกายทั้งจิตใจได้เลยนะชาวมังกรนะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID นี้มาได้เลยนะคะคลิปนี้แม่นไม่แม่นอะไรยังไงคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะคะอาจารย์รออ่านอยู่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย